ไทยด้วยหัวใจรักใน ดนตรี ถิ่นสวรรค์ รุ่งเรืองเมืองเพชรบุรี มีสถานท่องเที่ยวมากมี สุขีได้มาเยี่ยมเยือน พระเจ้าเขาวัง หาดชะอำงามล้ำติดเดือน แก่งกระจานสายทานรอบเขื่อนพฤกษากาเกลื่อนอุทยานตรึงใจ น้ำตาลก็หวาน สาวงามสถานหนักหนา งามเพียบพร้อมกิริยาวาจา เสน่หาเหนือหญิงอื่นใด คนเพชรบุรีน้ำใจอารียิ้มย่องผ่องใส เป็นมิตรกับคนทั่วไปรักใครชอบใครจริงใจศรัทธา พระธาตุพิพิธนครคีรีโบราณสถานเขาตะเขาบันไดอิฐเจ้าขานพัสยานโอฬารองค์ปฏิมา บ้านเมืองลมเย็นเหมือนดังเป็นวิมานพับพาเพชรบุรีศักดิ์ศรีสง่าปั้นปูนคุณค่าวัดวาอาราม เขาวังคู่บางขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเล งาม เมืองเพชรพิพีอัญมณีของอ่าวสยามแหล่งพักกายพักใจลือนามสมคำกล่าวอ้างเป็นเมืองสวรรค์
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านแหลมในชื่อชุดการแสดงอังกะลุงค่ะ ขอเรียนเชิญท่านกัญญพัฒนางาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีเชิญถ่ายรูปร่วมกับน้องๆค่ะและขอเชิญท่านนายกอบตบ้านแหลมให้เกียรติถ่ายรูปร่วมกับน้องๆด้วยค่ะต้องขออภัยนะคะอาจจะผิดพลาดทางด้านการสื่อสาร สักเล็กน้อย ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ